Money Management เนี่ยหรือ MM เนี่ยจะทำยังไงบริหารยังไงไม่ให้พอร์ตแตกนะครับ ถ้าราคาทองคำขยับจากราคาที่ 2,000 เหรียญไปเป็น 2,001 เหรียญเราจะคุยกันว่าเฮ้ยไอเทมถ้ามันขยับแบบนี้มันเรียกว่าขยับ 1 จุด ถ้าคุณเทรดด้วย 0.01 หลอตเนี่ยจำนวนเงินในพอร์ตที่คุณควรจะมีเนี่ยสักประมาณ 100 เหรียญนะเพื่อที่ว่าขยับ 1 จุดเนี่ยคุณจะได้เท่าไหร่ครับ1เหรียญดอลลาร์สหรัฐเป็นกำไรซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก35 บาท แล้วถ้าคุณเทรดหลอตขยับขึ้นมาอีกเป็น 0.1 เนี่ยคุณก็ควรจะมีพอร์ตอยู่ที่ 1,000 เหรียญซึ่งเวลาขยับ 1 จุดเนี่ยคุณจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่350 บาทก็คือ 10 ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับโดยประมาณแล้วถ้าคุณขยับขึ้นมาเทรดอีกเป็น 1 หลอตซึ่งจะเริ่มเป็นหลอตที่มีน้ำหนักมากขึ้นใหญ่มากขึ้นเนี่ยคุณควรจะมีเงินอยู่ในพอร์ตอยู่ที่ 10,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐการขยับ 1 จุดเนี่ยคุณจะได้เสียกำไรขาดทุนอยู่เนี่ยอยู่ที่ 100 เหรียญหรือประมาณ 3,500 บาทโดยประมาณ หลังจากนี้ไอสิ่งที่เรากำลังจะบอกว่าเฮ้ยไอการที่เราเติมเงินเข้ามาในพอร์ตมันเป็นสิ่งที่ง่ายครับใครๆก็ทำได้แต่สิ่งที่เราจะคุยขยายความกันต่ออีกนิดนึงเนี่ยเรื่องของ money management เนี่ยมันแยกออกเป็น 2 ส่วนใหญ่ๆ ส่วนที่1เนี่ยคือเรื่องของพอร์ตก็คือที่เราคุยกันไปตรงนี้นี่แหละว่าเฮ้ยหน้าตามันเนี่ยเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราควรจะมีเงินอยู่จำนวนประมาณเท่านี้มากน้อยกว่านี้ไม่ว่ากันแต่อันนี้ผมให้เป็นมาตรฐานเอาไว้ว่าจริงๆแล้วถ้าเทรดด้วย 0.1 คุณควรจะมี 1,000 เหรียญเทรดด้วย 1 หลอดควรจะมี 10,000 เหรียญอยู่ในพอร์ตดังนั้นเนี่ยเรื่องพอร์ตเนี่ยมากน้อยกว่านี้ก็ลองไปปรับใช้กันดูในส่วนที่2เนี่ยที่เรากำลังจะคุยกันต่อนอกจากเรื่องพอร์ตแล้วคือเรื่องของความรู้สึกครับความรู้สึกในที่นี้คือความรู้สึกของใครของตัวเราเองนี่แหละว่าเฮ้ยเราไหวไหมปกติแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเคยเทรดอยู่ที่ 0.1 หลอดสมมติ stop loss อยู่ที่เท่าไหร่ครับ3จุดถ้า stop loss อยู่ที่ 3 จุดเนี่ยมันจะได้เสียอยู่ประมาณเท่าไหร่30 เหรียญอยู่ประมาณเท่าไหร่สัก 1,000 บาทไทยเฮ้ยแล้วถ้าอยู่ๆเราปรับเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนมาเป็น 0.5 หลอด stop loss เหมือนเดิมเพราะนัยยะกราฟเหมือนเดิมจาก30 เหรียญเราจะเสียเป็นเท่าไหร่150 เหรียญครับเราจะเสียอยู่ 150 เหรียญในการ stop loss คำถามคือเฮ้ยไหวไหม150 เหรียญขยับจากเดิมเนี่ย1,000 บาทมาเป็น 5,000 บาทในการที่เราจะ stop loss ด้วยจำนวน 3 จุดเท่าเดิมเนี่ยเฮ้ยเราไหวไหมไอ้จำนวนพอร์ตเนี่ยมันไม่ยากอยู่แล้วครับเพราะเราก็แค่เติมเงินเพิ่มขึ้นมาแต่ไอ้เรื่องของความรู้สึกเนี่ยที่เราจะต้องมาบริหารความรู้สึกของตัวเองด้วยในสิ่งที่หลายๆคนมองข้ามเรารับกับมันไหวไหมในการที่เราจะกระโดดจาก 0.1 หลอดมาเป็น 0.5 หรือ 0.5 กระโดดข้ามไปเป็น 1 หลอดนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องถามตัวเองให้ได้นะครับว่าเรื่องของ money management เนี่ยเรื่องพอร์ตส่วนหนึ่งเรื่องใจและความรู้สึกอีกส่วนหนึ่งผมเชื่อว่าการ break down 2 ข้อนี้ออกมาน่าจะทำให้ใครหลายๆคนเข้าใจในรายละเอียดของคำว่า money management ได้มากขึ้นและเป็นประโยชน์กับผู้ฟังได้มากขึ้นนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ